ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับทุกท่านนะฮะเกี่ยวกับ การดูนะครับว่าดูรถเรานะครับว่า อาการเริ่มเป็นยังไงนะครับเริ่มหลวมหรือยังนะครับทุกคน นะโดย การเช็คดูเบื้องต้น นะครับจะได้รับรู้ปัญหาแล้วก็นะครับจะได้ใช้น้ำมันเครื่องที่ ดีขึ้นนะครับให้ได้ใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับทุกคนนะ โอเค คือสังเกตตัวนี้ไหมครับ การวัดน้ำมันเครื่องนะตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะเห็นไหมครับ ตามท่อออกข้างนอกด้านนอกเนี่ยนะครับมันจะเยิ้ม และลักษณะเนี้ยคือว่าน้ำมัน มันเป็นไอปกติมันก็แห้งนะมันไม่มีหมายถึงว่าด้านนอกเนี่ยครับมันก็จะไม่มีคราบน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับเนาะ คันนี้ก็ เป็นรถมือเดียวนั่นแหละครับนะครับทุกคนแต่ว่า ดูนะครับเนี่ย คือมันไอออกมานะครับทุกคนนะเวลาสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมีไอออกมาตรงนี้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ปกติแล้วมันจะแห้งนะครับถ้าเครื่องมันยังแน่นๆอยู่ตรงนี้นะครับตามท่อเนี่ยมันจะไม่มีคราบน้ำมันจับแบบนี้นะครับทุกคนนะอันนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> อย่างหม้อน้ำนะครับเราก็ต้อง สตาร์ทดูนะครับว่ามีอาการดันไหมนะครับผิดปกติหรือเปล่าเครื่องร้อนเกินไหม overheat ไหมนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูฟังเสียงแล้วก็ฟังอาการแล้วก็ดูควันคร่าวๆนะครับทุกคนนะ น้ำ ลมดันออกมานิดหน่อยนะครับทุกคน จะมองไม่เห็นนะครับทุกคน นะครับก็มีออกมานิดหน่อยนะครับนะครับ <coughs> นี่ก็ถือว่าไอนะครับทุกคนนะ คราบน้ำมันเต็มนะครับ ออกมามีอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะนะครับผม ก็ถือว่า ยังใช้ได้นะครับ งั้นแล้วก็มาดูควันครับทุกคน โอ้ ด้านไหน โอ้นะครับ ควันก็รู้สึกว่าจะนะครับ โอ้ ก็ไม่ถึงกับมากแต่ก็ขาวอยู่นะครับควันขาวเริ่ม ควันขาวแล้วครับทุกคน นะครับ แต่ก็ได้อีกหลายปี นะครับทุกคนนะสภาพนี้นะครับ เก่าขนาดนี้ก็พยายาม ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับน่าจะ1,000 กว่าบาทนะครับ นะ ก็จะดีหน่อยนะครับเติมน้ำมันดีเซลโซล่าที่สะอาดนะครับ ที่ ก็ B10 ก็พยายามหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับทุกคนนะอาจจะทำให้เครื่องเราพังไปเร็วขึ้นนะครับทุกคน ก็ยังใช้ได้นะครับ น้ำก็โอเค ตัวนี้น่าจะถอดวาล์วน้ำออกแล้วนะครับ ห้ามถอดวาล์วน้ำโดยเด็ดขาดนะครับแต่ว่า ผมเปิดออกมาดูแล้วไม่มีแล้วนะครับทุกคนนะ เขาถอดไปแล้วนะครับ เอาไปกินแล้วนะครับผม นิดหน่อยนะครับ แรงตกนิดหน่อยเองเท่านั้นเองนะครับเริ่มมีอาการเท่านั้นเองถ้าเราใช้ เติม น้ำมันที่ดีหน่อยครับน้ำมันเครื่องนะครับเกรดดีๆหน่อยสังเคราะห์ดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ ใช้น้ำมันดีเซลนะครับที่เกรดดีๆหน่อยนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับทุกคนนะก็จะ อย่าไปเติม B10 เป็นเด็ดขาดนะครับทุกคนนะก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวก็มีประมาณเท่านี้นะครับเราดูอาการคร่าวๆนะครับฟังเสียงแล้วก็ดู หม้อน้ำดูไอนะครับความร้อน นะครับสตาร์ทดูสักระยะนะครับร้อนผิดปกติไหมนะครับก็ นี่ฟังเสียงดูก็ยัง แน่นดีนะครับผมรถ เดิมๆนะครับรถมือเดียวนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยความปรารถนาดีจากซ่างม้างอินดี้ครับผม